อ้าวเช้านี้หน่วยเก็บกู้วัตถุทำอาหารก็ มาดูผลงานจากเมื่อวานตอนเย็นที่มาลงไว้ก้าวเป็นไง
นี่ครับตัวแรก
ตัวแรกเป็นไร
อ้าวขวดหาย
ฮะ
เนี่ย
มา
เนี่ย
ไม่มีขวดเหรอ
ขวดหายเมื่อวานยังปักอยู่เลย ตัวอะไรไปกินแล้ววะ
ใช่เหรอ
เฮ้ย อันนี้น้ำตื้น
น้ำตื้นนี่
อันนี้น้ำตื้น
เนาะขวดหายไปไหนอะ
วัตถุทำลายยาก นี่วัตถุทำลายยาก มันลากไปนู่นเลย โอ้โหหลุด
หลุด
เหลือแต่หัว
ปลาอะไร
เหลือแต่หัวปลา
ปลาซิว อ้าวแล้วขวดนั้นไปไหน
ไม่รู้
มันลากมุดไปหรือเปล่า
ไม่รู้ น้ำใสมันก็ต้องมองเห็นนะ
มุดใต้สลายดิ จะมองเห็นได้ไง
หายเลย
อืม
อุ้ย ตาย ตัว
อันนี้ก็หลุด